ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาวดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาจัดโปรโมชั่นนะครับผมวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาจัดโปรสำหรับชุดแส้นะครับอุปกรณ์ทำความสะอาดลำกล้องเกลียวนะครับผมสามารถทำความสะอาดปืนยาวแล้วก็ปืนสั้นนะครับผมอ่ารูขนาดจุดสองสองนะครับหรือลูกเบอร์สองขนาดรู ห้าจุดห้า มิลขึ้นไปนะครับถึงลูกซองนะครับผมอ่าสังเกตจุดนี้นะครับผมอ่าโอเคนะครับอ่าใช้ได้อ่าไม่ว่าจะเป็นสั้นยาวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม อ่าสิ่งที่ท่านจะได้ไปนะครับผมก็จะมีนะครับหนึ่งเลยนะครับคือกระเป๋านะครับผมอ่าเป็นแบบคลิปล็อกนะครับผมใส่เข็มขัดได้เลยนะครับผมพกพาได้ง่ายนะครับผมเป็นกระเป๋าหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ก้านเป็นมือจับหนึ่งตัวนะครับผมสังเกตดูนะครับมือจับหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ก้านอ่าเหล็กนะครับอันนี้เป็นเหล็กสามารถใช้ต่อนะครับผมต่อสามท่อนนะครับผมอ่าแล้วก็เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดอ่าปืนสั้นนะครับผม แล้วก็หัวแปรงนะครับหัวแปรงสองหัวนะครับผมอ่าดูนะครับผมอ่าสองหัวนะครับเป็นหัวเล็กนะครับผมแล้วก็อ่าลักษณะหัวใหญ่นะครับขึ้นมานะครับผมแปรงนะครับผมแล้วก็เป็นชุดแปรงทำความสะอาดนะครับอ่าน็อตนะครับประแจนะครับผมแล้วก็ขวดนะครับสำหรับใส่อ่าน้ำมันนะครับผมน้ำมันสำหรับตัวนี้ใช้ชโลมนะครับผมในส่วนของการเคลือบกันสนิมนะครับผมแล้วก็ชุดผ้านะครับผมชุดผ้าทำความสะอาดนะครับผมโอเคนะครับผมสามารถใส่ได้ไปอ่าทำความสะอาดได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับหนึ่งชุดนะครับครบเซตตามภาพนะครับผมราคาโปรโมชั่นนะครับผม อ่าสำหรับตัวนี้นะครับอ่าราคาเพียงนะครับสองร้อยสี่สิบเก้าบาทรวมส่งฟรีนะครับผมท่านใดสนใจสินค้านะครับผมแอดมาที่ ไลน์ นะครับผม ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับผมราคาโปรโมชั่นเพียงสองร้อยสี่สิบเก้าบาทรวมจัดส่งฟรีโปรโมชั่นเจ็ดเจ็ดเท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับราคาถูกมากนะครับผมราคาเพียงสองร้อยสี่สิบเก้าบาทรวมส่งฟรีสนใจสินค้าแอดมาที่ ไลน์ นะครับผม ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับผมแอดมาสอบถามได้นะครับสินค้ามีพร้อมส่งครับโอเคครับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ